ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล เรียกได้ว่าบางนาก็มีตรงรุ่นเลยสำหรับอู่ที่รับแปลงเกียร์ธรรมดาเป็นเกียร์ออโต้ KP Diesel
อะไหล่ยนต์นะครับผม
อะไรยนต์
ครับ
โอ๊ตครับ
ครับผม
เรียกได้ว่าตามหากันเลยนะให้ควักเลยกับอู่ดีๆแบบนี้
ครับ
ที่อู่เองเห็นบอกว่าเกียร์ธรรมดาเป็นเกียร์ออโต้คนมาทำเยอะเหลือเกิน
ครับ ครับผม
อธิบายหน่อยฮะ
ก็หลักๆนะครับผมจะรับติดตั้งเกียร์ออโต้นะครับแปลงเกียร์ออโต้รถกระบะ common rail ทุกรุ่นนะครับผม
ทุกรุ่น
ใช่ครับ
โอ
ไม่ว่าจะเป็น
้
Toyota Isuzu นะครับ Mitsubishi นะครับผมแล้วก็ Ford Mazda นะครับผม
เรียกได้ว่าครบครันว่างั้นเถอะ
ครบกันเลยนะครับรถกระบะ common rail นะครับผม
เห็นว่าบรรดารถรีโวราคาเริ่มต้นสตาร์ทเป็นยังไงครับ
ถ้าติดตั้งเกียร์ออโต้นะครับท่านใดที่ขับ6เกียร์อยู่นะครับมาติดตั้งที่อู่เราพร้อม turn เนี่ยนะครับจะเพิ่มอยู่ประมาณ70,000 บาทนะครับผม
70,000 บาท
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าได้เกียร์ออโต้รีโวไปใช้แล้ว
ครับครับใช้เวลาติดตั้ง 3-5 วันนะครับผม
3-5 วัน
ครับผม
สิ่งของที่ได้กลับไปมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีเกียร์นะครับผมสายไฟเครื่องนะครับกล่อง ECU นะครับผมเพลากลางนะครับขาเหยียบเบรกแล้วก็เรือนไมล์นะครับผม
และแน่นอนก็มีเรื่องของรายละเอียดอื่นที่ว่ามันต้องเอาไปใช้แบบครบองค์ประกอบ
ครับ ครับผม
จริงใช่ไหม70,000 กว่าบาทราคารวม turn หรือยังไง
จริงครับผม
ใช้เวลา 3 วันแค่นั้นเองเหรอ
ใช่ครับรับประกันให้อีก1 ปีนะครับผม
เอาให้ดี
1 ปีครับ
พูดผ่านเองนะ
ครับผม1 ปีเลยครับผม
โอ้โห ถ้าเกิดสนใจอยากแปลงเกียร์มาไหน
นึกถึงเราเลยนะครับ KP Diesel อะไหล่ยนต์ครับผม
ตั้งอยู่ที่ไหน
ตั้งอยู่ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับอยู่ในหมู่บ้านบางพลีนิเวศครับผม
ชัดเจน
ครับผม